ประมาณแห่งจีวรนั้นกำหนดอย่างสูง หย่อนกว่าสุคตจีวรนะครับจึงจะควร คือเราทำจีวร นุ่งห่มเนี่ยอย่าให้มันใหญ่กว่าจีวรของพระสุคตนะ ขอโอกาสพระอาจารย์ลอง
อิหยัง
พระสาธยายสิกขาบท
บ่สังขยาอาจารย์ใส่
มีเท่าไหร่ครับมี9กับ6บ่
เตี้ย
จีวรพระสุคต
9ยาว9 กว้าง 6
9 กับ 6เนาะ
อืม
9กับ6นะฮะ ศอกนะ9กับ6ศอก
คืบคืบ
คืบนะใหญ่มากนะครับใหญ่มาก นะ9กับ6ถ้าเรา ทำเท่าไม่ได้เลยนะต้องหย่อนกว่าหย่อนนี่เห็นไหมหย่อนกว่าสุคตจีวรจึงจะควรนะถ้าเท่าก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้ครับ นะเป็นสิกขาบทเลยนะครับห้ามทำจีวรใหญ่กว่าจีวรของพระสุคตนะครับ และโดยกำหนดอย่างต่ำเนี่ยอันนี้อย่างสูงก็คือหย่อนกว่าจีวรสุคต นะ แล้วก็โดยอย่างต่ำก็ ประมาณถ้าเป็นสังกติและอุตราสงฆ์ก็ ด้านยาวก็5ศอกกำ ด้านกว้างก็3ศอกกำ อันนี้ประมาณอย่างต่ำที่สุด นะนี่ต่ำที่สุดแล้วนะเล็กที่สุดแล้ว อันตรวาสกก็ยาว5ศอกกำด้านกว้างก็ แม้2ศอกก็ควร2ศอกก็เล็กอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะพอที่จะปิดมณฑลแต่ว่าท่านบอกว่า ถ้า2ศอกก็ควรนะเพราะอาจเพื่อจะปกปิด สะดือได้ด้วยผ้า นุ่งบ้างผ้าห่มบ้าง คือ ไอ้2ศอกเนี่ยมันอย่างเล็กที่สุดละ เราก็เลยเอาลงไปเพื่อจะให้ปิดแข้งฮะแต่ว่าข้างบนสะดือมันไม่ปิดเพราะผ้ามันผืนเล็ก ท่านก็เลยบอกว่าแต่ว่าเราเอาผ้านุ่งผ้าห่มของเราเนี่ย อาจเพื่อจะปกปิดด้วย ปกปิดสะดือด้วยผ้านุ่งบ้างผ้าห่มบ้าง อ๋อ 2ศอกนี่อย่างเล็กละแต่ว่าเพื่อจะเอา แล้วข้างบนแล้วก็เอาจีวรของเราเนี่ยปกปิดได้นะปกปิดสะดือข้างบนได้แต่ว่า เพราะว่าผ้ามันเล็กนะ2ศอกก็ควรนะครับ ก็จีวรที่เกิน และหย่อนกว่าประมาณดังกล่าวแล้วพึงอธิษฐานว่าเป็นบริขารโจรฮะ ถ้าเราจะเย็บจีวรแล้วนำมาอธิษฐานเป็นไตรคองเนี่ยอย่าทำให้มัน ใหญ่กว่าสุคตจีวร อย่างใหญ่ที่สุด นะ หรือว่าอย่างต่ำที่ก็ดังที่ว่ามาเนี่ย5ศอกกำเนี่ย นะครับ ถ้ามันใหญ่กว่านั้นล่ะใหญ่กว่าสุคตก็ได้นะครับ ใหญ่กว่าจีวรพระเจ้าก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องอธิษฐานเป็นบริขารโจร หรือหย่อนกว่าปรายาอย่างต่ำก็ได้ แต่คุณต้องอธิษฐานเป็นบริขารโจร ต้อง ผ้าที่ได้ขนาดเท่านั้นถึงจะอธิษฐานเป็นไตรคองได้ ได้ขนาดก็คือหย่อนกว่าพระสุคตแล้วก็ ต่ำสุดก็5 ศอกกำแล้วก็3 ศอกกำอย่างนี้เรียกไอ้สังฆติกับอุตราสงฆ์ ส่วนจีวรก็ไออันตรวาสกสบงก็5 ศอกกำกับแม้2 ศอกก็ควรอันนี้เรียกว่าได้ขนาดที่อธิษฐานเป็นไตรคอง นะครับ ต่อมานะครับในวิสัยแห่งการอธิษฐานจีวรนั้น ท่านกล่าวไว้ว่าการอธิษฐานจีวรมีสองอย่าง อธิษฐานด้วยกายอย่างหนึ่งอธิษฐานด้วยวาจาอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นภิกษุพึงถอนสังฆาติพื้นเก่า ก็ถอนว่าอิมังสังฆาติงปัจจุทรามิถ้าเรา ถอนจากผ้าที่เป็นไตรคองนะครับถอนสังฆาติ นะครับ ก็ถอนว่าอิมังสังฆาติงปัจจุทรามิ เราถอนสังฆาติพื้นนี้ แล้วเอามือจับสังฆาติใหม่ ครับหรือจะพาดบนส่วนแห่งร่างกาย ใช้มือจับก็ได้นะหรือพาดบนส่วนแห่งร่างกาย แล้วก็ทำการผูกใจว่าอิมังสังฆาติงอธิฐามิคืออธิษฐานพื้นใหม่ อธิษฐานเลยนะยกมาพื้นหนึ่งก็อิมังสังฆาติงปัจจุทรามิถอนออกวางไว้ข้างหนึ่งแล้วพื้นใหม่มาก็ พื้นใหม่ก็มาอธิษฐาน อิมัง สังฆาติงอธิฐามิไปเลยไม่ต้องต่อกันก็ได้ มาค้างไว้บนมือ แล้วก็อธิบายการอธิษฐานด้วยกายก่อนนะครับด้วยร่างกายก่อนคือใช้มือจับก็ได้หรือจะพาดบนส่วนแห่งร่างกายก็ได้ แล้วก็ทำความผูกใจนะฮะ พาดบนไหล่เนี่ยไม่ต้องกล่าวนะครับ คิดในใจฮะ แล้วก็เอามือลูบคำครับ นะเดี๋ยวอ่านให้ฟัง เอามือจับผ้าสังฆาติใหม่หรือพาดบนส่วนแห่งร่างกายทำความผูกใจว่าอิมังสังฆาติงอธิฐามิ เราอธิษฐานสังฆาตินี้ แล้วพึงทำกายวิการ อธิษฐานด้วยกายครับพึงทำการด้วยกายก็คือลูบคำก็ได้ครับลูบหรือจะตบก็ได้ ตบแล้วคิดในใจฮะไม่ต้องพูด หรือจะลูบผมเห็นพระอาจารย์ธงชัยเคยทำอยู่ นะท่านอาจจะใช้กายวิการด้วยแล้วก็ใช้การอธิษฐานด้วยวาจาด้วยก็ได้สองอันทับไปเลย ซึ่งหลายคนก็ทำแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าว่า ถ้าศึกษาตรงนี้แล้วไม่ต้องกล่าวคำถ้าจะอธิษฐานด้วยกายก็คือพาดบนส่วนร่างกายแล้วก็เอามือลูบๆแล้วก็อธิษฐานในใจว่า ผ้าผืนนี้เป็นสังฆาติ อธิษฐานในใจอย่างนี้แล้วก็มีการทำกายวิการก็คือรูป อย่างนี้ชื่อว่าอธิษฐานด้วยกายนะครับ ทีนี้ เมื่อไม่ถูกต้องจีวรนั้นด้วยส่วนแห่งร่างกายหรือส่วนใดส่วนหนึ่งใน การอธิษฐานนั้นไม่ควรนะครับถ้าอธิษฐานด้วยกายเนี่ยถ้าไม่ถูกต้องร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้นะ ครับ คือหมายความว่า วางไว้อยู่ตรงหน้า ถ้าจะอธิษฐานด้วยกายวางไว้อยู่ตรงหน้าโดยที่ร่างกายเราไม่กระทบเลยไม่ถูกต้องเลยเนี่ยแล้วก็อธิษฐานในใจเนี่ยไม่ได้ นะ
ถ้าอธิษฐานด้วยวาจาได้ไหมอยู่ห่างหัตถบาท
อันนี้กำลังจะพูดถึงต่อไปก็จะพูดถึงการอธิษฐานด้วยวาจา
อิทัง
ครับ ส่วนในการอธิษฐานด้วยวาจาพึงเปล่งวาจาอธิษฐานด้วยวาจา ในการอธิษฐานด้วยวาจานั้นมีอธิษฐานสองวิธี ครับมีการอธิษฐานสองวิธี ถ้าผ้าสังฆาติ อยู่ในหัตถบาทพึงเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานผ้าสังฆาติผืนนี้ ก็คือ อิมังสังฆาติงอธิษฐามิอยู่ในหัตถบาทสองศอกคืบของเรา อย่างนี้นะฮะ ก็อันนี้อธิษฐานด้วยวาจาไม่ต้องสัมผัสร่างกายแต่เปล่งวาจาฮะอย่างนี้ ถ้าอยู่ภายในห้องล่ะครับ นะถ้าอยู่ภายในห้อง ในปราสาทชั้นบน หรือในวัดใกล้เคียงนู่นนะครับ พึงกำหนดที่เก็บสังฆาติ ไว้แล้วก็เปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานผ้าสังฆาติ นั่น ผืนนั่นนะครับใช้เป็น
อิทัง
ใช้อะไร
อิทัง
เอตัง
อิทัง เอตัง
ใช้เอตังนั่นนะครับ อันนี้เรียกว่าอธิษฐานด้วยวาจาไม่จำเป็นต้องอยู่ใน หัตถบาทสองศอกคืบก็ได้อยู่ในห้องอยู่ในไหนก็และนู่นน่ะปราสาท ชั้นบนหรือว่าวัดใกล้เคียงนู่นนะครับ แต่ว่าต้องใส่ใจว่าใส่ใจถึงที่วางที่ตั้งของผ้าผืนเหล่านั้น นะครับแล้วอธิษฐานด้วยวาจาด้วยเปล่งวาจาครับ
ข้างใน
ในอุตราสงค์และอันตรวาสกก็มีนัยยะอย่างนี้แหละนะครับ จริงอยู่เพียงแต่ชื่อเท่านั้นที่แปลกกัน นะครับเพราะฉะนั้นพึงอธิษฐาน จีวรทั้งหมดโดยชื่อของตนเท่านั้น อย่างนี้ว่าสังกาติงอุตราสังคังอันตรวาสกังนะครับ คือ อิมังอธิฐามิ อันนี้เหมือนกันนะเปลี่ยนแค่ว่าสังกาติงอุตราสังคัง อันตรวาสกังก็แค่นั้นแหละเป็นแค่ชื่อเท่านั้นเองนะครับ ส่วนคำอื่นก็มีก็เหมือนกันอันนี้พูดถึงการอธิษฐานเป็นไตรคองนะครับ ต้องอธิษฐานด้วยคำนี้ แล้วก็ถามอีกว่าเคยได้ยินเมื่อวันมั้งได้ยินว่า จำเป็นไหมพระใหม่ที่บวชมาต้อง ต้องอธิษฐานพระพี่เลี้ยงเนี่ยต้องพาอธิษฐานเป็นไตรคองไปทั้งหมด หรือจำเป็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าใหม่ผ้าเก่าจำเป็นไหมต้อง จะต้องอธิษฐานเป็น อ๋อนี่เขาถามอย่างนี้ว่า ดูเหมือนคำถามของท่านเนี่ยอยากจะให้พระใหม่พระเก่าก็ดีเนี่ย อธิษฐานเป็นไตรคองครับ เพราะว่า มีคนแนะนำอย่างเช่นพี่เลี้ยงพระใหม่เนี่ย เอาคุณยังไม่รู้จักพระวินัยที่จะบริหารเป็นไตรคองเนี่ยเดี๋ยวผมอธิษฐานพระท่านอธิษฐานเป็นบริขารโจรเป็นทั้งหมดเลยจะได้ง่ายๆเพราะว่ายังไม่เรียนรู้การบริหารสิกขาบท อาจจะมีอาบัติได้ ก็เลยประพฤติ มีพระใหม่มาบวชก็พา อธิษฐานเป็นบริขารโจรหมดเลยอย่างนี้ นะมันจะได้ไหม ท่านบอกว่าพระบวชใหม่มาเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องให้ อธิษฐานเป็นบริขารโจรหมดเลยนะ ก็บอกว่าจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้นะฮะเพราะว่าถ้า เรียนรู้สิกขาบทได้เร็ว ก็อธิษฐานเลยไตรคองเลยนะเพื่อจะได้บริหารไม่ขาดลาตรีนะครับหรือถ้ามันยุ่งยากก็ อธิษฐานเป็นบริขารโจรนะครับ โบราณนกับบัณฑิตมีพระเถระ พระอรหันต์เจ้าในการก่อนก็กระทำอย่างนี้เหมือนกันนะครับอธิษฐานได้และพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้อธิษฐานได้เหมือนกัน
ออกอากาศได้ไหมครับ ถูกผืนข้างบนไง
อ๋อยกมาอธิษฐานทั้งหมด
เออที่มันมีสามผืนใช่ไหมรูปแบบรูปผืน
ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้ถูกทุกผืนนะ
ครับครับ
แต่ถ้ามันอยู่ในซองเนี่ยไม่ได้ต้องฉีกซองออกใช่ไหม
เออถามจริงเลย
ได้ครับ กี่
อะไร
ไม่
ซองออกกี่ซองออก
ไม่ถูกพลาสติกได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่ถูกผ้า
ใช่ครับ
ต้องให้ถูกผ้าใช่ไหม
ครับ
ถ้าอธิษฐานเป็นบริขารโจรนั่นจะได้ ฐานไตรนั่นแหละ
<laughs> ทั้งใจทั้งไอ้ โดยที่ไ
ไม่ฉีกซอง
ม่ฉีกซองได้เพราะว่าเราใจเรามุ่งไปถึงไอ้นั่นนะ
อธิษฐานไว้เป็นบริขารโจร
ใช่ครับไม่ต้องแกะซองมาอธิษฐานหรอกแต่ว่าถ้าอธิษฐานด้วยกายก็ต้องให้มันถูกกายใช่ไหม ให้มัน
ต้องแกะซองต้องแกะซองใช่ไหม
ให้ถูกผ้าถูกผ้าให้มันถูกผ้าครับครับแกะซอง
ถ้าด้วยกายต้องถูกซองต้องเอาซองออก
ครับครับ
แต่ถ้าวาจาไม่ต้องซองก็ได้
ใช่ใช่เพราะว่า ก็สำเร็จประโยชน์เพราะเราขนาดเรามุ่งไปถึง มันอยู่ในลังเก็บด้วยนะครับต้องแกะลังออกไหมเนี่ยต้องตามไปแกะลังออกก่อนไหมอยู่ในลังในตู้
อ๋อนั่นมันวาจา
อ๋อก็วาจาไงก็ต้องไม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องแกะถุงก็ได้วาจา ฮะต่อไปนะครับ ถ้าภิกษุกระทำจีวรมีสังฆาติเป็นต้นด้วยผ้าที่อธิษฐานเก็บไว้เนี่ย นะ เมื่อย้อมและกัปปะแล้วนะครับกัปปะปินทุแล้วเนี่ย พึงถอนว่าข้าพเจ้าถอนผ้านี้แล้วอธิษฐานผ้าใหม่ ถ้าภิกษุกระทำจีวรมีสังฆาติเป็นต้นด้วยผ้าที่อธิษฐานเก็บไว้ เมื่อย้อม และกัปปะเสร็จแล้วพึงถอน
ถอนผ้าเก่าออกครับ
ถอนผ้าเก่าบ่
ครับเพราะก็เย็บทบกันเย็บทั้งผ้าใหม่ผ้าเก่าใส่กัน ไม่ถอน แต่ถ้าผ้าใหม่เย็บก่อนก็ไม่ต้องถอน แต่ถ้าผ้าเก่าเย็บก่อนก็ไม่ถอน
ไอ้ประโยคหลังเนี่ยมันมีผ้าใหม่ผ้าเก่าแต่ว่าไอ้ประโยคหน้าเนี่ยไม่เห็นว่ามีคำว่ามีใหม่มีเก่า ถ้าภิกษุทำจีวรมีสังฆติเป็นต้นด้วยผ้าที่อธิษฐานเก็บไว้เมื่อย้อมและกัปปะเสร็จแล้วพึงถอน
ถอนผ้าเก่าแล้วอธิษฐานเป็น
ว่าข้าพเจ้าถอนผ้านี้แล้วอธิษฐานผ้าใหม่
ครับ ถอนผ้าเก่าคือปริขารโจรออกแล้วก็ถอนเป็นแล้วก็อธิษฐานเป็นสังฆาฏิ
แม่นแล้วเป็นแล้ว
ก็ต้องถอนนะครับต้องทำการถอนเพราะว่าเราอธิษฐานเป็นอย่างๆไว้แล้ว ถ้าไตรจีวรเราอธิษฐานเป็นบริขารโจรแล้วเก็บไว้ ถ้าเราอยากจะเอาบริขารโจรที่เราอธิษฐานแล้วเก็บไว้มาใช้เป็นผืนใหม่ แล้วก็ถอน อธิษฐาน จากบริขารโจรนั่นแหละแล้วก็มาอธิษฐานเป็นผ้าใหม่ เป็นไตรคองใหม่นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับคือยังไงก็ต้องถอนจากความเป็นของสิ่งนั้นๆที่เราถอนที่เราอธิษฐานไว้ นะครับ ไม่ใช่ว่า อธิษฐานเป็นบริขารโจรแล้วก็อยากจะใช้เป็นไตรคองก็เอาอธิษฐานทับกันอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะต้องถอนก่อนนะครับ ต่อมาครับแต่เมื่อเย็บแผ่นผ้าใหม่หรือขันใหม่ เฉพาะที่ใหญ่กว่า เข้ากับจีวรที่อธิษฐานแล้วควรอธิษฐานใหม่ครับก็แน่นอนครับ ถ้าเรา ผ้าเก่าแล้วเนี่ยมันขาด เราไม่ได้เปลี่ยนทั้งผืนหรอก แต่ว่าผืนใหม่ที่เราเข้ามาปะเข้าใหม่ๆมันใหญ่กว่า เดิม ใหญ่กว่าที่เราตัดออกไปอ่ะ นะครับก็ ต้องอธิษฐานใหม่นะครับ ในแผ่นผ้าที่เท่ากันหรือเล็กกว่าไม่มีกิจด้วยการอธิษฐานใหม่นะครับ ถามว่าก้อนไตรจีวร จะอธิษฐานเป็นบริขารโจรควรหรือไม่ควรนะครับตรงนี้มาถึง รู้สึกจะเป็นปัญหาเหมือนกันครับ พระที่เคร่งครัดข้อปฏิบัติก็อยากจะให้ ภิกษุทั้งหมดนี่อธิษฐานเป็นไตรคองครับ เนี่ยกับความประสงค์ของ ครูบาอาจารย์ของพวกเรานี่ก็อยากจะให้ ภิกษุได้มีสติสัมปชัญญะในการใช้สอยปัจจัยนะครับมีจีวรเป็นต้น ก็เลยอยากจะให้อธิษฐานเป็นไตรจีวรไตรคองหมดเลยนะฮะแต่ว่าในที่นี้อรรถกถาท่านก็ให้นัยยะว่า ได้หรือไม่ได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเราลองว่าอ่านให้ฟัง ว่าจำเป็นไหมที่ไตรจีวรเนี่ย ภิกษุบวชมาใหม่เนี่ยจะต้องใช้สอย ไตรจีวรเท่านั้นนะครับ บริขารโจรก็ได้นะครับถ้ามีนัยยะให้อยู่นะครับ แก้ว่าได้ทราบว่าพระมหาปทุมเถระกล่าวว่า ไตรจีวรพึงอธิษฐานเป็นไตรจีวรอย่างเดียว ถ้าว่า อธิษฐานเป็นบริขารโจรได้การ บริหารที่ตัดไว้ในอุทโทสิตะสิกขาบท ก็จะพึงและประโยชน์ไปอุทโทสิตะสิกขาบทก็คือสิกขาบทที่2เนี่ยนะครับที่กำลังจะถึงเนี่ย นะครับ เรียกว่าทุติยกฐินเนี่ยนะครับ ก็จะพึงไร้ประโยชน์ไปท่านบอกว่าอย่างนั้น ได้ยินว่าเมื่อพระมหาปทุมเถระกล่าวอย่างนี้ พวกภิกษุที่เหลือกล่าวว่าแม้บริขารโจรพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าพึงอธิษฐาน เพราะเหตุนั้นการอธิษฐานไตรจีวรให้เป็นบริขารโจรย่อมควร นะคือท่านคัดค้านคำของพระมหาปทุมครับ พระมหาปทุมบอกว่าไตรจีวรเนี่ย พึงอธิษฐานเป็นไตรจีวรอย่างเดียว ถ้าพวกคุณจะมาอธิษฐานเป็นไตรบริขารโจรเนี่ย การที่พระองค์ตรัสไว้ในอุทโทสิตาสิกขาบทมันก็ไร้ประโยชน์ไปนะสิไม่มีผล อย่างเงี้ยฮะ แต่ภิกษุทั้งหลาย นี่ไม่ใช่ว่า ไม่เก่งนะครับ ก็เชื่อถือได้นะ จนท่านเขียนไว้ในที่นี้นะฮะท่านรจนาไว้ในที่นี้เนี่ย ก็ให้ถือเอาตามคำของพวกภิกษุนะครับ ว่าเพราะเหตุนั้นการอธิษฐานไตรจีวรให้เป็นบริขารโจรก็ย่อมควรเนี่ยท่านเห็นด้วยนะครับ ไม่เพราะคือไม่จำเป็นต้องอธิษฐานเป็นบริขารโจรอย่างเดียวเหมือนกับความคำพูดของพระมหาปทุมนะครับ แม้ในมหาปัจจลีท่านก็กล่าวว่า ชื่อว่าบริขารโจรนี้เป็นเหตุแห่งการเก็บ จีวรโดยความไม่เป็นนิสกีไว้แผนกหนึ่งนะฮะ ที่ผมบอกว่าการ เก็บจีวรไว้เพื่อจะไม่เป็นนิสกีเนี่ยเพราะล่วงราตรี10ราตรีไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอธิษฐานหรือเป็นวิกัปเนี่ยการอธิษฐานเป็นบริขารโจรก็จัดอยู่ในหนึ่งในของการ อธิษฐานใช่ไหมครับก็เลยมันเป็นแผนกหนึ่งเฉยๆก็เลยบอกว่าการ ไม่จำเป็นต้องอธิษฐานไตรคองนะทุกรูปไม่จำเป็นต้องอธิษฐานไตรคองนะเขาเพราะว่าการอธิษฐานไตรคองก็คือการ ไม่เป็นอาบัติเพราะล่วง10ราตรีไปแล้วก็มีข้อปฏิบัติเพิ่มเติมเข้ามาคือการรุ่งอรุณขึ้นมามันก็ต้องอยู่กับหัตถบาทห้องหัตถบาท สองศอกคืบของเราเป็นต้นนะครับอย่างเนี้ยแค่นี้เองเพิ่มเข้ามานะแต่ใจความก็คือไม่ให้มันเกิน10วันเพื่อไม่มีอาบัติในเพราะเลย10วันไปนั่นแหละ เพราะฉะนั้นบริขารโจรก็เหมือนกัน บริขารโจรก็ บัญญัติไว้เพื่อไม่ให้ล่วงราตรี10ราตรีไปเหมือนกันฉะนั้นการอธิษฐานไตรคองเป็นบริขารโจรก็ควรนะครับ จะอธิษฐานไตรจีวรว่าปริขาละโจละ แล้วใช้สอยก็ควรคือคำเต็มก็คือ อิมังปริขาละโจลังอธิษฐามิอย่างนี้นะครับ หรือว่าอิมานิปริขาละโจลานิอธิษฐามิ เอกวจนะพหุวจนะอย่างนั้นนะครับ
ต้องใส่เพิ่มจีวรานิหรือจีวรังเข้าไป อิมังจีวรัง
รู้สึกว่าในพระบาลีจะมีเฉพาะ อิมังปริขาละโจลังอธิษฐามินะครับไม่ใ
ไม่ต้องใส่จีวรัง
ส่ก็ได้ครับ ไม่ใส่ก็โยกมาได้ไหมครับพระอาจารย์ครับ
โยกได้
ก็สำเร็จเนาะก็สำเร็จได้
เพราะอิมังเป็นวิเศษณะ
ครับ ส่วนในอุทโธสิตสิกขาบท ตรัสการบริหารไว้ สำหรับภิกษุผู้อธิษฐานไตรจีวรแล้วบริหารอยู่เท่านั้น ค้านกับ <laughs> พระมหาปทุมนะฮะ เอาตามนี้นะครับ ได้ยินว่าแม้พระมหาติสสะ เถระผู้กล่าวอุปโตวิพัง ซึ่งอยู่ที่ปุณณ วาริการามได้กล่าวว่าในการก่อน พวกเราได้ฟังจากพระมหาเถระว่า พวกภิกษุผู้ชอบอยู่ในป่า เก็บจีวร ไว้ในโพรงไม้เป็นต้นและก็ไปเพื่อต้องการจะเริ่มบำเพ็ญเพียร นะ และเมื่อภิกษุเหล่านั้นไปเพื่อประสงค์จะฟัง ธรรมในวัดใกล้เคียง เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วพวกสามเณรหรือพวกภิกษุหนุ่มจึงถือบาตรและจีวรไปให้เพราะฉะนั้นการอธิษฐานไตรจีวรเป็นบริขารโจรเพื่อใช้สอยสะดวกก็ควรอยู่ ก็คือพระเถระท่าน จะไปบำเพ็ญเพียรอยู่ป่า ท่านก็เลยเก็บ จีวรไว้ในโพรงไม้แต่ก่อนจะเก็บท่านก็ถอนก่อนนะครับ ถอนไปเป็นบริขารโจรไว้ก็ได้นะครับ หรือถอนไว้เฉยๆจะไม่ต้องอธิษฐานอะไรก็ได้มันก็ตั้งอยู่ในอติเรกจีวรก็เก็บได้ไว้10 วันนู่นนะครับ นะ พอนี้อรุณมันขึ้นภิกษุทั้งหลาย ก็ที่เป็นลูกศิษย์ก็ ถือบาตรจีวรไปให้พระเถระที่เก็บไว้ในพงไม้ท่านก็เลยแสดงว่าท่านอยู่ป่าได้ไงการอยู่ป่า ได้ก็เพราะว่าท่านถอนแล้วนะครับถอนแล้ว นะ ถอนแล้วอธิษฐานเป็นบริขารโจรแล้วอย่างนี้นะครับ ท่านก็เลยเพราะฉะนั้นการอธิษฐานไตรจีวรเป็นบริขารโจรเพื่อใช้สอยสะดวกก็ควรอยู่ในการประพฤติธรรมนะครับ อย่างนี้ ก็เลยไม่ได้จำกัดจำเขียว่าภิกษุทุกรูปจะต้องอธิษฐานเป็นไตรคองเท่านั้นนะครับ ถ้าพาผ้าใหม่อธิษฐานเป็นไตรคองแล้วก็ไม่อธิบายสิกขาบท อุโทสิตาสิกขาบทในการบริหารไตรจีวรเนี่ย บริหารไม่เป็นก็ทำไม่เป็นอีกก็มีอาบัตินิสักคียปาจิตตีอีก
เดี๋ยวว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่อง บริขารโจร ถ้าในกรณีเราอธิษฐานไว้ทั้งหมด ไม่ได้อธิษฐานเป็นไตรคองเลย กรณีที่ว่า ถ้าจะรับผ้ากฐินเนี่ย ควรจะทำยังไง
ก็เอาผ้าที่เราห่มเนี่ยที่มันเป็น บริขารโจรเนี่ยอธิษฐานเป็นไทยคองในขณะนั้น
ไม่ต้องให้ผ่านไปสักราตรี
ไม่ครับไม่ครับอธิษฐานเลยครับ
ขอให้ถอน ผ้า
อธิษฐานในบัดนั้น ในสังฆกรรมในก่อนที่เราจะเปลี่ยนผ้าอะไรหรือว่าจะมอบผ้าให้นะ
มันก็ต้องถอนผ้าบริขารโจรก่อน
ถ้าถอนข้าบริขารโจรแล้วก็อธิษฐานเป็นไตรคองถอนจากไตรคองก็มาอธิษฐานผ้ากฐินใหม่ ก็แค่นั้นเองครับ เพราะเป็นวินัยกรรมเฉยๆครับ
เคยได้ยินพระเถระ รูปหนึ่งท่านบอกว่าอย่างน้อยต้องอธิษฐานไว้ผ่านคืนหนึ่งไปก่อน รักษาผ้าครองคืนหนึ่ง
คำที่ผมพูดก็ไม่มีมาในอธิบายหรอกครับแล้วคำของที่หลวงพ่อยกตัวอย่างของพระเถระรูปอื่นมาก็ไม่มีคำในคำอธิบายแต่ว่า โดยการถือนัยยะเอา นะครับว่าไม่จำเป็นต้องรอค้างคืน นะอธิษฐานในบัดนั้นแหละแล้วก็ถอนในบัดนั้น แล้วก็ อธิษฐานผ้ากฐินแล้วก็ กล่าวคำกฐินซ้ำไปอย่างนั้นก็ได้
และทีนี้ถ้าอธิษฐานเป็นผ้าครองแล้วต้องถอนไหม จะอธิษฐานผ้ากฐินผืนใหม่
ครับผม
เช่นถอนผ้าอดิเรกจีวร เสร็จแล้วก็อธิษฐานเป็นผ้าครอง แล้วก็ถอนผ้าครอง และอธิษฐานผ้ากฐิน
ใช่ครับใช่ครับต้องทำตามลำดับ นะสมมติว่าผ้าที่ ตอนนี้เราใช้เป็นผ้าบริขารโจร เพราะว่าท่านบัญญัติไว้ว่า คนที่จะครองผ้ากฐินเนี่ย คนนั้นต้องใช้สอยไตรจีวรต้องอธิษฐานไตรจีวรเดิมอยู่แล้ว เราไม่อธิษฐานไตรครองแต่เราอธิษฐานเป็นบริขารโจรไว้แต่เราเป็นคนได้รับกฐินพอดี นะเราก็เลย ต้องถอนจากบริขารโจร นะแล้วก็อธิษฐานเป็นไตรครอง แล้วก็อธิษฐานจากไตรครองไอ้ถอนจากไตรครองไว้พื้นเดิมที่เราห่มเนี่ยแล้วก็ เอาผืนกฐินเนี่ย นะฮะอธิษฐานผ้ากฐิน แล้วก็ กล่าวคำกฐินซ้ำอย่างนี้ ก็เป็นอันสำเร็จนะครับพระอาจารย์
และอีกกรณีหนึ่ง ถ้าในกรณีเรา จะใช้สบงเป็นผ้าการกฐิน เราก็นุ่งสบงจีวรไปแล้วนั่นแหละจะไปการกฐินตรงนั้น แล้วเราจะทำยังไงกับผ้าที่เราจะถอนสบง ถอนทั้งที่อยู่ในตัวใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ ถอนทั้งที่อยู่ในตัว บางคนอาจจะคิดว่าเอาแล้ว ถ้าเราถอนแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นอาบัติแล้วเพราะว่าเราถอนก็ไม่เป็นอาบัติ ก็เพราะว่าเมื่อเราถอนแล้วมันก็ตั้งอยู่ในอดิเรกจีวรมันก็ใช้สอยนุ่งห่มได้อีก10 วันแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องถอดออกมาถอนก็ถอนในขณะที่เราห่มนั่นแหละ นะครับ เอาต่อไปนะครับ แม้ในมหาปัจจลี ท่านก็กล่าวไว้ว่าในกาลก่อนภิกษุผู้อยู่ป่าได้อธิษฐานไตรจีวรเป็นบริขารโจรนั่นแลแล้วใช้สอยด้วยใส่ใจว่าในแดนที่ไม่ผูกสีมามันรักษาได้ยากครับ มันก็จริงดังนั้นนะฮะ ว่า ในแดนที่ไม่ได้ผูกสีมาเนี่ย การ เรารักษาจีวรมันทำได้ยากมากนะ ถ้าเราเอาไตรจีวรไว้ ในบริเวณที่ผูกสีมาแล้วอยู่รักษาเนี่ย มันก็สะดวกดีแต่ว่า ไปอยู่ในสถานที่มันไม่ได้ผูกสีมา แล้วเราก็เอาไตรจีวรไปเก็บไว้ตรงนั้นมัน จะไปเก็บไว้ตรงไหนเพราะว่าในสถานที่นั้นไม่มีสีมานะก็อยู่รักษาได้ยากท่านก็เลยต้องถอนอธิษฐาน นะครับเพื่อการใช้สอยอย่างสะดวกการประพฤติพรหมจรรย์ได้สะดวกนั่นเองนะครับ